วันนี้เรามาทบทวนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 52 เลยค่ะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ ถูกต้องใช่ไหมเอ่ย ไปทบทวนหน้าที่ 53 ต่อกันเลยนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพที่มีจำนวนมากที่สุด หน้าที่ 53 ยากขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆ เราจะได้รู้วิธีการทำของเพื่อนกับของเราว่าแตกต่างกันหรือไม่ หน้าที่ 54 แล้วค่ะ กิจกรรมนี้สังเกตเปรียบเทียบสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่อ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ ถูกต้องแล้วใช่ไหมเอ่ย ไปดูหน้าที่ 55 กันเลยค่ะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ไม่ยากไม่ยาก ไปดูหน้าที่ 56 หน้าสุดท้ายของแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันเลยนะคะเด็กๆ ระบายสีภาพที่อยู่ลำดับแรกด้วยสีเขียว ระบายสีภาพที่อยู่ลำดับที่ 2 ด้วยสีฟ้า และระบายสีภาพที่อยู่ลำดับที่ 3 ด้วยสีเหลืองค่ะ จบแล้วแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หมดเล่มเลย เด็กๆเก่งที่สุดเลยค่ะ